ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่ะหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะครับข้อแรก แม่ค้ามีส้มหนึ่งร้อยแปดสิบผลขายไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของส้มที่มีอยู่แม่ค้าขายส้มกี่ผลนะครับอ่ะอันแรกเนี่ยนะครับเราเขียนคำว่าถ้าก่อนนะครับ ถ้าแม่ค้าเนาะนะครับถ้าแม่ค้า มีส้ม หนึ่งร้อยผลนะครับมีส้มหนึ่งร้อยผล ขายไปแล้ว ก็คือเทียบจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับยี่สิบคือการเทียบร้อยนะครับถ้ามีส้มร้อยผลจะขายไปแล้วยี่สิบผลทีนี้เทียบกับหนึ่งผลนะครับนะ ถ้าแม่ค้ามีอะไรฮะมีใจให้เราหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแม่ค้ามีส้มนะครับนะอ่ะถ้าแม่ค้ามีส้มหนึ่งผลนะครับขายไปแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนจะขายได้น้อยลงเนาะนะครับขายไปแล้วยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคำว่าขายได้น้อยลงก็คือเทียบจากของที่มีเนาะนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาขึ้นได้เลยว่าแม่ค้านะครับนะ อันนี้ของจริงและจะไม่มีคำว่าถ้าเพราะเราไม่ได้สมมุตินะครับนะแม่ค้ามีส้มหนึ่งร้อยแปดสิบผลนะครับ ขายไปแล้วอ่ะเราก็เอาหนึ่ง ยอดขายจากการมีหนึ่งผลนะครับก็คือยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณเข้าไปตัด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 สิบแปดคูณสอง สามสิบหกอ่ะขายไปสามสิบหกผลนั่นเอง อ่ะตอบนะครับสามสิบหกผล เสร็จแล้วข้อแรกโอเคนะอ่ะข้อแรกเสร็จแล้วประมาณนี้นะจ๊ะง่ายๆอ่ะข้อสองนะครับ ปั่นออมเงินร้อยละสิบสองนะครับถ้าเดือนนี้ได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเดือนนี้ปั่นออมเงินเท่าใดอ่ะขั้นแรกก็เขียนคำว่าถ้าก่อนนะครับนะ อ่ะ ถ้าปั่นออมเงินนะครับ ถ้าปั่นออมเงินถ้าปั่นได้เงินเดือนถ้าปั่นได้เงินเดือนนะครับถ้าปั่นได้เงินเดือนออมจะอยู่ที่หลังนะครับนะเอาเงินเดือนมาเทียบก่อนนะครับเอาเงินเดือนเทียบก่อน ถ้าปั่นได้เงินเดือนเท่าไหร่ร้อยบาทก่อนนะครับนะ ร้อยบาทก่อนนะหนึ่งร้อยบาทก่อนนะครับ ออมออมเงินเท่าไหร่อ่าออมเงินเท่าไหร่ฮะก็คือร้อยละสิบสองเห็นไหมร้อยละสิบสองถ้าได้เงินเดือนร้อยบาทจะออมเงินสิบสองบาทนะครับนะเขียนไปก่อนนะครับทีนี้ หนึ่งบาททีนี้มีเงินหนึ่งบาทนะครับถ้าปั่นได้เงินเดือน นะครับถ้าปั่นได้เงินเดือนกี่บาทหนึ่งบาทนะหนึ่งบาทนะครับออมเงินเท่าไหร่อ่าเราก็เทียบกับหนึ่งนะครับก็คือเอาสิบสองเนาะสิบสองส่วนหนึ่งร้อยนะครับโอเคนะจะออมเงินสิบสองส่วนหนึ่งร้อยบาทจากแบบที่แล้วเนาะมันจะไม่ยากไม่ยากนะครับทีนี้ ปั่นเนาะปั่นครับชื่อปั่น <laughs> ปั่นได้เงินเดือนอ่าดูเงินเดือนเขาครับได้เท่าไหร่เนาะนะครับ ปั่นได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพั พัน ห้าร้อย บาทนะครับ ออมเงิน ออมเงินเท่าไหร่ ออมเงินสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับคูณเข้าไปโอเคนะอ่าเอาร้อยตัดร้อยได้เลยนะครับตัดตัดเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคูณสิบสองได้เท่าไหร่ฮะได้ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาท โอเคเนาะสอง สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทโอเคนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทอ่ะตอบได้เลยนะครับตอบ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับโอเคนะอันนี้ข้อที่สองนะครับอ่ะต่อไปข้อที่สามเนาะโรงเรียนมีนักเรียนเก้าร้อยยี่สิบห้าคนมาเรียนร้อยละเก้าสิบหกนะครับไม่มาเรียนกี่คนอ่ะมาดูกันว่ายาวหรือเปล่าข้อนี้นะครับอันนี้เราก็ขึ้นท่าเหมือนกันอีกแล้วนะครับถ้าโรงเรียนนะ อ่ะ ถ้าโรงเรียนมีนักเรียนเท่าไหร่ สมมติมีเท่าไหร่ก่อนมีร้อยคนนะครับบรรทัดแรกเราจะเขียนหนึ่งร้อยนะครับมีนักเรียนหนึ่งร้อยคนนะครับ มาเรียนเนาะมาเรียนเท่าไหร่ฮะมาเรียนเก้าสิบหกคนโอ้มาเยอะจังนะครับนะทีนี้ถ้าโรงเรียนมีหนึ่งคนนะครับ นะถ้าโรงเรียนมีนักเรียนนะครับนะถ้าโรงเรียนมีนักเรียนกี่คนพอแล้วหนึ่งคนนะครับจะมาเรียนเท่าไหร่เนาะมาเรียน เก้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยคนอ่านะครับทีนี้เราก็เก้าสิบหกส่วนร้อยเดี๋ยวจะมาคูณกับเก้าร้อยยี่สิบห้านะครับจากโจทย์ที่ว่าโรงเรียนนะครับมันจะเขียนยาวนิดนึงนะฮะโอเคนะจ๊ะอ่าโรงเรียนมีนักเรียน เก้าร้อยยี่สิบห้าคนนะครับนะ มาเรียนเก้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยคูณเก้าร้อยยี่สิบห้านะครับอ่ะคูณกันได้เท่าไหร่อันนี้ สี่ตัดเก้าหกเหลือยี่สิบสี่ สี่ตัดร้อยเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้าตรงนี้ได้ยี่สิบห้า สามเจ็ดห้านะครับได้สามสิบเจ็ดนะยี่สิบสี่คูณสามสิบเจ็ดกลายเป็น แปดร้อยแปดสิบแปดคนนะครับทีนี้เราก็จะได้จำนวนนักเรียนที่ไม่มาเรียนนะครับ วันนี้นักเรียนทำไมครับแต่เขาถามไม่มาเรียนนะครับห้ามตอบมาเรียนนะผิดนะนะครับวันนี้นักเรียนเนาะนักเรียนทำไมครับ นักเรียนทำไมนักเรียนไม่มาเรียนนะครับเราต้องหาว่าเอ้ยไม่มาเรียนกี่คน วันนี้นักเรียนไม่มาเรียนเก้าร้อยยี่สิบห้าลบแปดร้อยแปดสิบแปดได้เท่าไหร่ล่ะได้สามสิบเจ็ดคนจบยังจบแล้วนะครับนะตอบได้เลยสามสิบเจ็ดคนนะครับเรียบร้อยเสร็จโอเคเนาะตอบสามสิบเจ็ดคนนั่นเองนะครับ อ่ะข้อที่สี่ ในการสอบครั้งหนึ่งมีนักเรียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอบผ่านเกณฑ์อ่ามีคนสอบผ่านเกณฑ์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะ นะครับถ้ามีนักเรียนเข้าสอบ สองร้อยหกสิบสี่ คนจะสอบไม่ผ่านอ่าแต่เขาสอบถามสอบไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวจะมาหาสอบไม่ผ่านกันนะครับอ่ะ ขึ้นท่าก่อนอันดับแรกนะครับ ถ้ามีนักเรียนนะนะครับ ถ้ามีนักเรียนหนึ่งร้อยคน จะสอบไม่ผ่านเกณฑ์นะครับสอบไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือมันผ่านเจ็ดสิบห้านะครับเราก็หาคนที่สอบไม่ผ่านซะว่าจะมีกี่คนนะครับสอบไม่ผ่านเกณฑ์หนึ่งร้อยลบเจ็ดสิบห้าเท่ากับยี่สิบห้าคนจะได้คิดง่ายๆเลยนะครับโอเคเนาะแล้วก็บรรทัดที่สองคือ ถ้ามีนักเรียนนะครับนะอ่าถ้ามีนักเรียนหนึ่งคนจะสอบไม่ผ่านเกณฑ์เท่าไหร่นะครับ สอบไม่ผ่านเกณฑ์ เท่าไหร่ครับยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคนนะครับทีนี้มีนักเรียนเท่าไหร่ครับอ่าโจทย์บอกมีนักเรียนเท่าไหร่มีนักเรียนสองร้อยหกสิบสี่คนนะครับมีนักเรียนสองร้อยหกสิบสี่คน สอบ ไม่ผ่านเกณฑ์ เท่าไหร่ฮะสอบไม่ผ่านเกณฑ์เนาะ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณสองร้อยหกสิบสี่เอายี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ทดสอง สี่ หก ยี่สิบสี่สอบไม่ผ่านเกณฑ์หกสิบหกคน นะครับตอบได้เลยนะครับตอบหกสิบหกคนได้เลยเพราะนี่คือ สอบไม่ผ่านแล้วนะครับนะตอบได้เลยหกสิบหกคนนั่นเองนะครับนะอ่ะเรียบร้อยต่อไปข้อที่ห้านะครับสนามกีฬาจุคนได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับแต่ว่ามีผู้เข้าชม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่โจทย์ถามอะไรฮะโจทย์ถามเหลือที่นั่งว่างเท่าไหร่นะครับโอเคนะไม่ได้ถามว่ามีคนดูกี่คนนะครับถามที่นั่งว่างนะโอเคนะเราก็ขึ้นคำว่าถ้าก่อนนะครับถ้าสนามกีฬานะครับ มี หนึ่งร้อยที่นั่งนะครับถ้าสนามกีฬามีหนึ่งร้อยที่นั่งนะครับ จะมีที่ว่างนะครับจะมีที่นั่งว่างแล้วกันนะครับจะมีที่นั่งว่างเท่าไหร่แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับไปลบกับคนดูในสนามเจ็ดสิบหกนะครับจะเหลือที่นั่งว่างยี่สิบสี่ที่นั่งนะครับ ก็คือสนามมีร้อยที่นั่ง จะมีที่ว่างเหลือยี่สิบสี่ที่นั่งนะครับทีนี้ก็เทียบกับหนึ่งนะครับถ้าสนามกีฬานะครับนะ ถ้าสนามกีฬามีมีกี่ที่นั่งพอแล้ว มีหนึ่งที่นั่งนะครับ จะมีมีอะไรจะมีที่นั่งว่างนะครับ จะมีที่นั่งว่าง ยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยที่นั่ง นะครับทีนี้สนามกีฬาเนาะนะครับ สนามกีฬา มีกี่ที่นั่งมี สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับสนามกีฬามี สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับ จะมี ที่นั่งว่างนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยคูณกับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ได้เลยสามร้อยห้าสิบคูณยี่สิบสี่ได้ แปดพันสี่ร้อย ที่นั่ง จบยัง จบแล้วเพราะนี่คือที่นั่งว่างโอเคเนาะได้ที่นั่งว่างมาแล้วตอบได้เลยนะครับนะตอบได้เลยนะ แปดพันสี่ร้อย ที่นั่ง โอเคนะฮะ แปดพันสี่ร้อย ที่นั่งตอบข้อห้าตอบได้เลยนะครับอ่ะข้อสุดท้ายข้อหกนะครับชาวสวนชาวสวนปลูกทุเรียนหมอนทองนะครับแปดสิบห้าต้นนะครับปลูกก้านยาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุเรียนหมอนทองนะครับโอ้อร่อยเลยหมอนทองเนี่ยลองกินดูนะโอเคนะนะครับเขาถามปลูกทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นนะครับก็คือเราจะเอาหมอนทองบวกก้านยาวเราต้องหาก้านยาวก่อนนะครับโอเคไหม อ่ะเราก็ขึ้นเลยเลยเลยนะครับถ้าปลูกก่อนนะครับถ้าปลูกทุเรียน หมอนทองนะครับปลูกหมอนทองเท่าไหร่ ร้อยต้นเอาร้อยต้นก่อน จะปลูกนะครับ ทุเรียนก้านยาวก้านยาวแพงนะเด็กๆนะเคยกินหรือเปล่าทุเรียนก้านยาวก้านก็จะยาวแค่นั้นแหละมันก็ตรงตัวนะโอเคนะ <laughs> ถ้าจะปลูกทุเรียนก้านยาวเท่าไหร่ฮะแปดสิบต้นนะครับถ้าปลูกหมอนทองร้อยต้นเราจะปลูกก้านยาวแปดสิบต้นนะครับแต่ถ้าเราปลูกต้นเดียวล่ะ <laughs> นะครับถ้าปลูกนะ ถ้าปลูกทุเรียนหมอนทองนะครับอ่าถ้าเราปลูกทุเรียนหมอนทองหนึ่งต้นนะครับนะถ้าเราปลูกทุเรียนหมอนทองหนึ่งต้น จะปลูก ทุเรียน ก้านยาวนะครับกี่ต้นเราจะปลูกทุเรียนก้านยาวแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยต้น โอเคเนาะนะครับทีนี้ชาวสวนปลูกทุเรียนหมอนทองเท่าไหร่นะครับ อ่าและถ้าตรงนี้คือของจริงแล้วเราจะไม่มีคำว่าถ้านะครับปลูกทุเรียนหมอนทองอ่ะยาวนิดหนึ่งนะครับปลูกทุเรียนหมอนทองแปดสิบห้าต้นนะครับ จะปลูกปลูกอะไรฮะจะปลูกทุเรียนก้านยาวโอเคไหมนะครับเราจะปลูกทุเรียน ก้านยาวนะครับเอาอะไรขึ้นมาเลยนะครับเอาแปดสิบเอาแปดสิบห้านะครับคูณแปดสิบส่วนร้อย ยี่สิบสี่ แปดสิบ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย ห้า หนึ่ง ห้า ตรงนี้เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณสี่ได้หกสิบแปดต้น จะปลูกก้านยาวหกสิบแปดต้นอ่าแต่เขาไม่ได้ถามว่าปลูกก้านยาวกี่ต้นเราต้องรวมทั้งหมดนะครับ ดังนั้นนะครับหาของทั้งหมด ดังนั้นชาวสวนชาวสวนทำไมนะครับชาวสวนปลูกทุเรียน กี่ต้นมาดูกันก็คือ มี อะไรเอ่ย มีหมอนทองแปดสิบห้ามีก้านยาวหกสิบแปดเอามาบวกกันแปดสิบห้าบวกสิบแปด หกสิบแปดได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามต้นเสร็จยังเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเราก็ตอบได้เลยเนาะตอบหนึ่งร้อยห้าสิบสามต้นนั่นเองอ่ะเสร็จแล้วนะครับอ่ะข้อนี้เสร็จแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ